หมอมีวิธีมาบอกสำหรับคนที่หยุดคอนแทคเลนส์ยากค่ะ การหยุดคอนแทคเลนส์อาจจะเป็นเรื่องปวดหัวกะโหลกสำหรับพวกเรามากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรารู้ถึงความสำคัญค่ะว่าเราหยุดทำไม แล้วก็การหยุดที่ได้ยาวนานพอที่ทำให้กระจกตามันฟื้นฟู ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ทำเลสิกและ ReLEx SMILE ได้ เพราะฉะนั้นการหยุดคอนแทคเลนส์ที่ดีอะค่ะ จริงๆแล้วตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ ถ้าหยุดได้ยิ่งนานยิ่งดี กระจกตาของเราก็จะฟื้นฟู แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้ทำเลสิกและ ReLEx SMILE นะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราต้องตั้งใจค่ะ เรารู้ถึงความสำคัญแล้วตั้งใจหยุดเลยนะคะ ถ้าเราสามารถหยุดได้เลยแล้วใช้แว่นอย่างเดียว ยิ่งนานยิ่งดี 2 อาทิตย์ยิ่งแจ๋วก็จะทำให้โอกาสของการทำนั้นเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างนะคะ เคยมีเคสที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่นาน จนกระทั่งคอนแทคเลนส์โดนกด หน้าตารูปร่างเนี่ยเหมือนกับจะเป็นโรคกระจกตาย้วยเลย แต่พอเราถอดคอนแทคเลนส์ได้ 1 เดือน แล้วก็ให้หมั่นหยอดน้ำตาเทียม ภาพของกระจกตานั้นเปลี่ยนแปลงไปจนเคสนี้ก็ได้ทำนะคะ แล้วกรณีที่ทำไม่ได้ล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็เริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ วันหนึ่งอาจจะตั้งใจทำให้ได้มากที่สุด ยอมใส่คอนแทคเลนส์บ้าง แต่ก็ยืดเวลาให้ยาวนานขึ้น แต่ดีที่สุดนะคะ หักดิบไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เลยนะ ยิ่งนานยิ่งดีก็จะทำให้เราเพิ่มโอกาสของการทำเลสิกและ ReLEx SMILE ให้พวกเรานะคะ อย่าให้ความลำบากของการถอดคอนแทคเลนส์ทำให้คุณไม่ได้ทำเลสิกและ SMILE Dr.Tulaya Community Care for Your Eyes เราดูแลคุณมากกว่าการมองเห็น หากคุณสนใจการรักษาสายตาไม่ว่าจะเป็นเลสิก SBK หรือ ReLEx SMILE เราสามารถติดต่อได้กดคลิกมาเลยนะคะที่นี่ Dr.Tulaya Community ค่ะ